ก็สิมี อาชีพที่ว่าเขาเจ้า รับจ้างถ่ายรูปเนาะก็ยังมีอยู่ที่ว่าปริ้นให้เลย นี่ก็สิเป็น ตัวปราสาทพี่น้อง ถือว่าก็สิมีหินบางก้อนที่ว่าเพิ่น ได้บูรณะ บ่อนใดที่ว่า มันถล่มลงมาเพิ่นก็ได้ มีการปฏิสังขรณ์เป็นบางก้อนเนาะ ก้อนใดที่ว่าเป็น ค่อนข้างใหม่ๆ แต่ว่าการขวดลิงขวดลาย ส่วนใหญ่ก็ถือว่าอยู่ใน แบบเก่าของ ตัวปราสาทเลยท่านผู้ชม ถือว่ามีความสวยงามหลาย เดี๋ยวเราพากันย่างขึ้นไป
ของก้อนเมืองโพนทอง ขอโมทนาปัจจัย สาวพันกีบสาธุโมทนาบุญนำ อาทิตย์ตามมาด้วยไม่ออก สุขี บ้านโพนสวรรค์นครปากเซความโมทนาปัจจัยสาวพันกีบสาธุโมทนาบุญนำ อาทิตย์ตามมาด้วยแม่ใหญ่แม่เต่าใหญ่ชื่อจังได แม่สีพอง มาจากสายแม่สีพอง บัดบ้านบัดใจเนาะขอโมทนาปัจจัยสาวพันกีบสาธุโมทนาบุญนำ
โอ้ถือว่าบ่อนนี้ก็สิเป็นเดินเลยท่านผู้ชม
อาทิตย์ตามมาด้วยไม่ออก
ว่าสิเป็นเดินเลย
ไม่ออกแสน
กลาง
บ้านวัดไส้ขอโมทนาปัจจัย
สำหรับโซนนั้นก็น่าจะเป็นแบบ
สาวพันกีบโมทนาบุญเสียงใจขายของได้แบบได้ติดตามมาด้วยแม่ใหญ่
ทางย่างเนาะท่านผู้ชมถือว่ามันบ่ทันแล้วเด้ ถือว่าเพิ่นสร้างมา
แม่ใหญ่บัวทอง
หลายกว่าพันปีเนาะ
มาจากไสแม่ใหญ่บัวทอง วัดไส้ขอโมทนาปัจจัย สาวพันกีบเนาะแม่เนาะ
ถือว่าเป็น หินที่ว่าเพิ่นเอามา
อาติดตามมาด้วยย้ำมามาบอกไม่ออกเออบอกเกี่ยวกับบัตรก่อนบอกยอดเน่าได้สะเออเอาโดนได้ไหม
ตัด และมา ก่อตั้งกัน
เออสิ ขอบคุณพอเพชรแม่ปุนอยู่บ้าน
บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้หยังตัดท่านผู้ชม
แม่ปูน อ่ามาจากบ้านไหน
เดี๋ยวเราก็สิขึ้นไปกราบไหว้กันอยู่เทิง
บ้านแก่งยาวพ่อเพชรแม่บูน
และในโซนนี้เราก็สิ
บ้านแก่งยาวขอโมทนาปัจจัยห้าสิบพันกีบ
ให้เบิ่งอยู่ประมาณนี้พี่น้อง แล้วไปเบิ่งอีกโซนอื่นเนาะถือว่าแบตเราก็ยังบ่หลายท่านผู้ชม
พอคำใดแม่พ่อง บ้านแก่งยาว
เขามาทางพี่เด้ออีแม่เด้อ เออเขามาทางที่เขาบอกสื่อบอกเสียงไว้ ฝากสื่อฝากเสียงไว้ในบวรพุทธศาสนา
ตอนนี้เราก็มา อยู่ที่โตปราสาทโตเบื้องขวามือเนาะ
เออเขามาเขามาอีแม่เขามาใกล้ๆพี่ เออ
ถือว่า
มันจึงสิได้ยิน
อยู่ในโซนนี้นะท่านผู้ชม
คือจะได้เด้
ถือว่าอยู่ในโซนนี้มันสิเป็น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นล็อก
ข้าวสาลีวรสาร
ทางย่าง ถือว่าทางย่าง
บ้านห้วยยางค่ำ
หอบปราสาท
เมืองหยังนะ
ถือว่ามาทางเนาะ
เมืองนครปากเซ่เนาะเอออุปโมทนาเป็นปัจจัยอยู่
ถือว่าเพิ่น
เศร้าพันกีบเอาสาธุ
ถือว่าสิเป็นล็อกทางย่างเนาะ
อาสถาต่อมา อีเมซื้อจังไร
และบ่อนนี้ก็สิเป็น
แม่ออกก้อนหวยปากเมืองปทุมพร
ทางเข้า
เออ
ก็สิเป็น เป็นแบบพระราชวัง ถือว่าความหนาของ คือว่าความหนาของตัวปราสาทนะท่านผู้ชม สิอยู่ประมาณ เกือบเมตรท่านผู้ชม ถือว่าความหนาของ ตัวปราสาทที่ว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ ถือว่าเกือบเมตร ประมาณอยู่เก้าสิบ เซนติเนาะความหนาของ ฝา นี่ก็สิเป็นลูกติ่ง นี่ก็เป็นครั้งทำอิฐท่านผู้ชม <laughs> พอแม่นใส่มากก็ถือว่าตื่นตาตื่นใจหลาย สำหรับพี่น้องทางฝั่งไทยที่ว่าอยากข้ามมากอะ รอโอกาส บ่ดนท่านผู้ชมอีกบ่ดนก็ เพิ่นสิเปิดด่านแล้วก็ พากันข้ามมาเบิ่ง ความอลังการ อาจสิคล้ายคือกันกับ ทางอังกอร์วัดและก็ทาง ปราสาท ปราสาทหินที่ว่าอยู่ อยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะที่ว่าเราเห็นก็สิคล้ายคือกัน มัดธูปมัดเทียน <laughs> ขายเหรอ <laughs> อืม ได้ถ่ายอยู่ดอก นี่เป็นโซนด่านเทิง ถือว่ากว้างหลายพี่น้อง อยู่ในพื้นที่หลายเฮกตาร์เติบ สำหรับพื้นที่ที่ว่ามีการก่อสร้าง
ไปจุดนั้นแล้วก็ย่อง สื่อเอ่อเขียนสื่อเนาะ
แต่ว่าในโซนนี้ก็สิเป็นโซนที่ว่า
แม่ออกดุษฎีเนาะ
ตัวปราสาทที่ว่ามีการพังทลายลงแล้ว
เมืองกาญ
ถือว่าหินที่ว่าเราเห็น
ผมโมทนาปัจจัยสาวพันกีบติดตามมาด้วยไม่ออก
เป็น ปลักพักพังอยู่นี่ก็สิเป็น อยู่ในโซนของที่ว่า
ไม่ออกแสงสถิต
เพิ่นเฮ็ดเป็น
บ้านไฮ จะประสานกันอีกเนาะ ความโมทนาปัจจัยสี่พันกีบติดตามมาด้วยไม่ออก
เป็นตัวหอแล้ว
สื่อจากไหนเนี่ย แม่ออกแบง
แต่ว่ามันจะ
มาจากบ้านเหียงเมืองสุขุมาโมทนาปัจจัย
ผุพังตามกาลเวลา
ห้าสิบพันกีบมาพร้อมเลยดูปลูกเลยดานแม่ออกแวงเมืองสุขุมาโมทนาปัจจัยห้าสิบพันกีบสาธุ ติดตามมาด้วยพอออก ต่อเครื่อง มาจาก ฮะ บ้านคอนคอนใดบ่
บัดนี้เฮาก็สิ
บ้านคอนหัวโมทนาปัจจัยสามพันกีบติดตามมาด้วยแม่ออก
มา ซื้อ บัดนี้เฮาก็สิมาซื้อธูปเทียนพี่น้อง
แม่ออกสีมาจากบ้านเหียง
มาบูชา
บ้านแฮเมืองสุขุมาหัวโมทนาปัจจัย
หรือว่ามากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในเขตนี้
ห้าสิบพันกีบสาธุโมทนาบุญนำ
อยู่ใน
ยับไปเบื้องซ้ายเบื้องขวานำอาจารย์เพชรสมรได้ฟังได้ได้แมวได้เอ่อฝากซื้อครับปรากฏฝากจดเท่าเดซ่า
ปราสาทหินวัดโพธิ์นี้
พระเจ้าประสงค์ตอนหับสัทธามาโมทนาปัจจัยจะได้ดำหน่อย เจ็ดพันกีบสาธุโมทนาบุญนำในเตาใหญ่
ใช้เงินเราเนี่ย
เออในเตาบุบายถ่ายกันได้เด้อ
ได้แล้ว ไหว้บูชสองอันตัว
แม่ออกแบน
โอ้
บ้านคอนขอโมทนาปัจจัยจะได้ไหม
เอาตัวนี้เราก็ซื้ออัน
ฮะ
พันละพันเนาะ
สาพันกีบสาธุโมทนาบุญนำ
เราก็สิไปไหว้กันก่อนท่านผู้ชม
พินนกรเออสื่อคือกันกับลูกเรา
ไหว้นี่น่าจะแม่นรูปปั้นของพญากรรมฐานเนาะ
มาจาก บ้านที่หนึ่งเมืองบาเจียงขอโมทนาปัจจัย สามพันกีบเออสาธุโมทนาบุญนำพี่พี่น้องๆมาจากเมืองบาเจียงติดตามมาด้วยไม่ออก
คือว่าเทื่อนี้บ่าวแม่นไส้ก็มาฮอดได้ไหว้เพิ่นแล้ว
บอกกันก็ได้
บ่าวแม่นไส้ก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะ
ซื้อจะได้แมว
ตอน
แม่ออกเข็มพร จันพร ก็ออก แสงจันทร์มาจาก บ้านพักแพ้วขอโมทนาปัจจัย สาวพันกีบสาธุโมทนาสองห้าแก้วเป็นศพเป็นไส้เด้อในกรอบในครัวมีความสุขกายสบายใจติดตามมาด้วยแม่ออก
ก่อนที่เราสิขึ้นไปชมด้านเทิงเราก็มาบูชา
อุดม
อยู่ด้านลุ่มก่อนท่านผู้ชม
แม่ออกอุดมมาจากบ้านกกอง ขอโมทนาปัจจัยสาวพันกีบสาธุโมทนาบุญนำมัดแขนน้ำเป็นไดเด้อแม่ออกเด้อติดตามมาด้วยแม่ออก ฮะ แม่ออกคำเบา บ้านดอนสะไพเมืองโขงขอโมทนาปัจจัย สาวพันกีบสาธุโมทนาบุญนำเอาไปเบื้องนั้นได้เด้อพี่น้องเด้อหาการเพชรสมรเอาไปใส่ละ เออติดตามมาด้วยแม่ออก มานีสอน มาจาก บ้านจอมมณีนครหลวงเวียงจันทน์เมืองจันทบุรีเนาะ ขอโมทนาปัจจัยหนึ่งแสนกีบแม่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์สาธุโมทนาบุญนำมีโศกมีไส้มีความสุขกายสบายใจได้ไหมเด้อ ติดตามมาด้วยแม่ออก ได้เด้อแม่ออกเด้อ อ่าเสียงโศกเสียงซีเอาดีมาใส่เอาไม้มาแถมอ่าใบเสียงนี้ได้มาจากภูเขาแก้วครับ อ่าขุดไปแล้วกับคอยหายคอหายเข็มขุดไปแล้วกับคอยหายเดินหายกำคอยญาติตามคือเป็นไง
เฮาย่าง
แม่ออกแสง
กันขึ้นเทิงเลยท่านผู้ชม คือว่าเราสังเกตเห็นว่าหินที่ว่า อยู่ทางขึ้นนี่เนาะสิเป็นรูเจาะเจาะเจาะเนาะ น่าจะเป็น รูที่ว่าเพิ่นใส่ เหล็กห้อย ก็บ่ฮู้ ด้านลุ่มเราสิเห็นเป็นหนอง เราอยู่ในจุดที่ว่าสูงสุด จุดที่ว่าสูงเติบละ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปอีกว่าเหือแตกเหือแตนกันท่านผู้ชมมื้อนี้ เพราะว่าฮ้อนพาดงถูกมา ค่อนข้างว่าเมื่อยหลาย คือว่าดงถูก คือว่ามีแต่ธูปที่ว่าเพิ่นมาไหว้ ทุกคนเนาะที่ว่ามาก็ต้องได้ไหว้เบิด คือว่า เมื่อยเติบ นี่สิเป็นขั้นได
โอ้ยยางผิดเบื้องเลย <laughs> ยางผิดเบื้องแล้ว
เดี๋ยว ว้าว โอ้อลังการอลังการ โอ้สูงเติบท่านผู้ชม เลี้ยวเบิ่งอยู่ลุ่มคือบ่สูงปานใด แต่ขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าสูงหลาย ด้านเทิงก็สิมีทาง เพิ่นขายดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ มีการปล่อยนก <laughs> ซื้อนกปล่อย กล่องบริจาค โอ้นี่เป็นผักที่สองท่านผู้ชม อันนี้เป็นผักที่สาม ทางขึ้น ถือว่าสูง ต้องถามผู้มาน้ำเฮาก่อนว่าสูบ่
บ่
สูบ่ขึ้นเทิง
บ่สู้ อยากเมื่อแล้ว ป้าเมื่อยหลาย
อีกขั้นเดียว
สู้
พอ
สู้ สู้สู้
ไปไปกันท่านผู้ชม ขึ้นไป
แห้งสิเมื่อ อู้อันนี้แห้งสั่นขนาดเลย
มา มา โอ้ ว้า นี่คือผักที่สามท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขึ้นไป เบิ่งจากด้านลุ่มคือสิบ่สูงปานใดเนาะ คือสิบ่เมื่อยปานใดย่างขึ้นมา แต่ว่าขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าสูงหลาย <laughs> สูงสูง สมกับ ที่ว่าเพิ่นยกให้เป็นมรดกโลก ถือว่าการก่อสร้างนี่ค่อนข้างว่า เหนือคนเฮ็ดเนาะ ถือว่าถ้าว่าเฮาคิดตาม สมัยก่อนเพิ่นสร้าง โดยบ่มีเครื่องมือที่ว่าทันสมัย แต่ว่าก็สามารถที่ว่าจะ เอาหินที่ว่าเป็นสันเป็นสันแบบนี้ขึ้นมา เมื่อยท่านผู้ชม เมื่อยหรือบ่เมื่อยเบิ่งจากเรือเฮา <laughs> บางคนก็จนจนคลานขึ้นเนาะ โอ้ อากาศก็ค่อนข้างร้อน
ย่าไป
ว้า สูงส่ำใดเบิ่งกัน สูงส่ำใดเบิ่งกัน
ไป
เอา ขึ้นไปต่อ
ไปติ
โอ้ ขึ้นไปด้านเทิงสิมีหยังเนาะ โอ้ยก็สิมีหอไหวอีกอะ โอ้ ตอนนี้เรามาถึง จุด จุดที่ว่าสวยงาม ที่สุดของวัดภูและท่านผู้ชม ตัวหอ ปราสาทที่ว่าบ่ใหญ่หลาย แต่ว่าเป็นหอปราสาทที่ว่าน่าจะ มีความสมบูรณ์หลายเติบแล้ว
รักษาชีวิตเด้อ ขอให้เจริญธุรกิจอายุวัน
โอ้มีกระเป๋าจ้ะ
พ่อคือจังไดเนาะ ไม่ออกแก้วสมพูนเนาะแล้วก็คุณท่านในปัจจัย
ท่านผู้ชม
เนาะสาธุ
ตอนนี้เราก็สิได้กราบไหว้อีก เมื่อเรามาฮอดมาถึงแล้วเราก็ต้องไหว้เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเรา
ให้มาปรารถนา
ท่านผู้ชม
ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อห่วยบอกเดี๋ยวไปโกงไม่เดี๋ยวได้ออกมันขึ้น <laughs> สบายดีบ่ อ่าชื่อจังไดอีแม่ใหญ่
ถือว่าสถานที่แห่งนี้บ่าวแม่นไส้กะ มาฮอดครั้งทำอิฐท่านผู้ชม ถือว่ามาสุดก่อนนี่ นี่ก็สิเป็น
ไปไหนวะ
อยู่นี่ถือว่าสิเป็นบอนที่ว่าเพิ่นแกะสลัก มีความละเอียดและก็สวยงามหลายท่านผู้ชม ถือว่าสิเป็นลายที่ว่า เพิ่นขวดค่อนข้างว่าเลิกลายท่านผู้ชมสิให้เบิ่งจากที่ว่า เฮาถ่ายท่านผู้ชม ถือว่าเป็นตัวลายที่ว่าเพิ่นแกะสลักนี่ค่อนข้างว่าเลิกพี่น้อง ถือว่ามีความ สวยงามและก็ค่อนข้าง น่าตื่นตาตื่นใจหลาย และแบตเฮาก็กำลังสิเบิดท่านผู้ชม เฮาเข้ามาด้านด้านใน
ฮอดแล้ว ฮอดแล้วเด้อ
ฮอดแล้วท่านผู้ชมจุดที่ว่าไฮไลท์หรือว่าจุด จุดที่ว่า บนสักการะบูชาที่ว่าสำคัญที่สุดอยู่ในวัดภูก็สิเป็นอยู่ในโซนนี้ท่านผู้ชม <laughs> บ่แม่นไส้ก็สิเล่าถึงแต่ก่อนเนาะบ่แม่นไส้มา มาที่วัดภูเนาะถือว่ามาสุดก่อนก็ถือว่าบ่ฮอดท่านผู้ชม มา มาเพียงฮอดแต่ตีนของวัดภูเนาะถือว่าตั้งใจพากันมากับหมู่อยู่ห้าคนท่านผู้ชม แต่ว่ามาก็ถือว่าบ่ บ่ฮอดจุดถึงวัดภูเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นนำเฮามาบ่ฮอดหรือจั่งใดเฮากลับเมื่อก็ถือว่า ผ่านมากลับเมื่อถือว่าตอนเช้ามาเฮาขี่รถ พร้อมกันทั้งห้าคน อยู่ในรถนั่นละผู้ดีรถ วีโก้คันนั้นก็ผู้ดีพากันปีนเนาะ ถือว่าเฮาก็เลยบ่ได้มากราบไหว้ ที่ฮอดในจุดนี้เลย ถือว่า ใน เมื่อสี่ห้าปีก่อน แต่ว่ามาปีนี้เฮาก็ถือว่ามาให้ฮอดให้ถึงท่านผู้ชมเพื่อบ่ให้ของคาใจ ถือว่ามันเป็นปริศนาให้เฮา
เด้ ตัวนั้นเพิ่นหัน
สงสัยหลาย
เพิ่นขี่ช้างสามหัว เบิ่งเพิ่นกับกับเพิ่นช้าง
เดี๋ยวสิเบิ่งจากการขวดลายของเพิ่น
ขี่ช้าง
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อยหลายเนาะแต่บ่ยอมเนาะ
เมื่อยแต่ก็คุ้มเนาะ
ได้คุ้มเนาะ
เมื่อยแต่ก็คุ้มเด้อ
ถือว่า
มาให้ได้เด้อ
ถือ ถือว่าเฮาด้นๆมาเทื่อแล้วก็ มาไกลปานนี้เฮาก็ต้องมาให้ถึงท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยาก มาก็ บ่ไกลบ่ไกลท่านผู้ชมห่างจากปากเซอยู่ประมาณสามสิบกิโล
ครับอันนี้ก่อนข้าวหนึ่งเออเออ
ถือว่า ศิลปะ ลายที่เพิ่นแกะนี่ค่อนข้างว่าสวยงามและก็ค่อนข้างว่ามหัศจรรย์หลายท่านผู้ชมถือว่า มีความเลิกหลาย เราเบิ่งจาก นี่ก็สิเป็นรูปปั้นที่ว่า หลายๆคนเข้ามากราบไหว้ เป็นบ่อนที่ว่า ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยู่ใน วัดภูเนาะ ขออนุญาตถ่ายเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่สิงสถิตอยู่ใน แห่งนี้ ขน้อยขออนุญาตเด้อพญา
เจ้าอยู่นี่เด้อ
จะแม่นดีใจเด้ไปบนภูจะมันน้ำตาไหล
มีแต่ควันธูป
ดีเด้อพายรุ่นมามือต่อไปเป็นมือดีของผมออกเทพพายรุ่นมาเขาว่าเอารุ่นรุ่งเสาแต่ว่ามือใหม่เด้อเป็นมือดีเด้อสาธุเด้ออยู่ดีมีแห้งขอบมกขอบใจ ซื้อได้ขายมาเด้อร่ำรวยเด้อคิดเงินก็ได้เงินคิดคำก็ได้คำคิดทองก็ได้ทองเด้อสาธุ บุญคำเนาะเออได้มาบอกโบกโฆษณาเป็นว่าใจเศร้าพันกีบเนาะแม่บุญคำเนาะแม่ออกบุญคำ มาแต่ใส่แม่ออกบุญคำนี่เด้อ ใส่บัตรเนาะ
เดี๋ยวเราสิเข้าไปจุดธูป
สองพ่อนะแขวงสวรรณเขตเนาะ
ได้แล้วบ่
ดินแดงดินแดงจริยธรรมก็มีแต่นักปราชญ์นักบัณฑิตได้ผลเนาะเออ
ตอนนี้เราก็สิจุดธูปท่านผู้ชม
คือจังไหนไม่ออกไม่ออกทุกการมาหลวงไม่ออกยังไม่มานำกันบ่ ชอบเตี้ยเนาะจะได้รักกัน อันที่สองของเตี้ย
นี่ก็สิเป็นตำนานเล่าขานว่า
ใจ เนาะ
ปราสาทหินวัดภูแห่งนี้ก็สิมีผู้ที่ปกครองก็คือ พญากำ พญา กัมมทาเนาะ
เด้ออย่าสินักขาผู้ก็ปิดตาเด้อบ่ได้เด้อ
ถือว่า มีการเล่าขานกัน
ตาบ่จักผู้ใด
แต่ก่อน ตามผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าเพิ่นเล่ากันมาสู่ฟังก็คือ สำหรับวัดภูนี่ก็มีการก่อสร้างที่ว่า
ดีใจหลาย
แข่งกันกับการก่อสร้างพระธาตุพนมเนาะ
ขอ
ถือว่าเพิ่นก็ได้พนันกันกับพญากัมมทา
ปัจจัย โปรโมทนากิน
แต่ว่า
ละหาพันสองพันกระสิบ
ปราสาทหินวัดภูก็มีการก่อสร้างที่ว่า
ผู้มือนี้เป็น
บ่แล้วก็ถือว่าตามตำนานที่ว่าเพิ่นเล่ากันมาว่า
ใช่
พญากัมมทาที่ว่าเพิ่น
มามา
เหลือใจ
มีสินใจ
เพิ่นก็เลยตบเอิกตาย
ขาที่สามบ่ใจในหัว
แต่ก็บ่ฮู้ว่า
บริสุทธิ์
เป็นเรื่องจริงหรือบ่เนาะอันนี้ก็เฮาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังตามข้อมูลหรือว่าตามผู้เฒ่าผู้แก่ พี่น้องเนาะที่ว่าเคยเล่าให้ฟังเบาแม่นใส่ก็เล่าให้ฟังต่อ
ยอกเพชร
จับกล้อง
ยอกเพชรยกโถ สีหัว สาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อสื่อได้ขายมา สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อ อันที่สิบเอ็ดอันที่เจ็ดเพิ่นแน่ขนาดมากับลูกน้อยเด้อสาธุอยู่ดีมีแห้งขอบมกขอบใจหลายๆคือมาออกไปที่ป่าเออที่แดง คือมาน้ำกันเด้ออย่าลืมเด้อ ว่ามาต้นโดนที่เพี้ยนกันพัดเพี้ยนกันพัดกันไปออกเป็นญาติโยม พระเจ้ากามาตัวเบาประเภทกับผู้บ่าวผู้น้องเขาเรียกกับผู้บ่าวมาหอดตาที่มองตัวบานนี่คือจังไหนไม่ออก ไม่ออกตะปูนะ ไม่ออกกับผู้หน้าแต่มากินท่านเป็นจำนวนปัจจัยที่พันกีบเนาะ ขอมอบขอบใจอยู่ดีมีแห้งคนจะ กันที่ตัวไหนกันที่แปดดีที่แปดกลางเอาเอง
ถือว่าเราก็จูดแล้วท่านผู้ชม
เออมาเด้อแม่ใหญ่เด้อขึ้นมาเออผู้
เอาเราสิ
หมวกขาวเสือขาวน่ะขึ้นมาเออเจ้าเนี่ยนะเออเจ้า
อันนี้บ่ สั่นอันนี้บ่
สั่นแล้ว
มาเนี่ย เออขึ้นมาโอ้ยกันสุดกันบ่เอิญก็สิบ่ขึ้นเนาะว่าตัวตาย
เบิดละ
เออขึ้นมามา เนาะบุญนำกันขึ้นมามันคุ้มค่าทั้งเที่ยวมวนเมื่อยได้บุญเด็กเนาะเออมา
โอ้ยแบตก็สิเบิดแล้ว
จะได้พอแม่ใหญ่ ขึ้นไป
เจ้าเบอร์ใด อุ้ยค่อยกับสิบเอ็ด
เนาะอ่าแต่เมื่อกี้ท่านนำจะมาปัจจัยอะไรแม่ สิบพันกีบสาธุที่ตามมาโดยไม่ออก ไม่ออกเนี่ยหมูสูนี่ ซื้อจะไหนสั่ง ซื้อนุชเนาะแต่เมื่อกี้ท่านนำจะมาปัจจัยตอน
สองเทื่อแล้วเราจับคือกัน
เอาจับกล่องมัน
ไหน สิบพันกีบสาธุอยู่ดีมีเฮียเออสื่อได้ขายหวานปรารถนาสิ่งใด สิ่งปรารถนาทุกสิ่งขอให้ได้
และด้านเทิงก็สิเป็น เป็น
ดังก็มุ่งมั่นความปรารถนาที่ตามมาด้วย
ตีนภูท่านผู้ชม
แม่
เป็นตีนภูแล้วก็สิมี
ออกสู้
ถ้ำมีบ่อน้ำย้อย
ไม่ออกแค่
ถือว่าเพิ่นว่า
ข้อสุขฝากเดียวกันเนาะเออ
ว่า ถ้ำแห่งนี้หรือว่าน้ำย้อยอยู่ในเทิงนี้เป็นน้ำที่ว่าศักดิ์สิทธิ์
แต่ว่ากินท่าเป็นปัจจัยเศร้าพันกีบสาธุติดตามมาด้วยท่า
สามารถที่ว่า สิปัวพยาธิหรือว่า
ไม่ออกน้อยมาจากเมืองบาเจ็บจะเริ่มสูงน้ำแม่เนาะสาธุอยู่ดีมีแห้งเด้อปรารถนาทุกสิ่งประการใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นความปรารถนาเราด้วยทุกคนทุกท่านได้มากที่สิถือที่ถือถือเด็ก
เป็น น้ำที่ว่าขับไล่สิ่งชั่วร้ายได้ ถือว่าอยู่ในโซนนี้ที่เราเห็นนี่ก็สิเป็น ค่อนข้างว่าเป็น
ไม่ออกถือเด็กเด็กมาหน่อย
หินแบบก้อนดินจี่เนาะทุกคน
สื่ออายุถือแม่สลอด มาเด้อเขาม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 า
ถือว่าเป็น
ก็สิเปิดกับว่าการที่ก็ปีกาเลยว่าโอ้ยหลาย
ดินจี่โบราณ ถือว่า แบตกล้องเราก็เบิดแหละท่านผู้ชม
ตัวไหนกันที่หากันที่หาไม่ออก
เราก็ใช้โทรศัพท์ ถ่ายต่อ
ออกสายลมอ่ะเออ
ถือว่า
มาแต่เมืองบาเจียบเหรอ
เบื้องนั้นก็สิมีความเก่าแก่หลาย
สาธุได้บุญได้บุญเด้อออกสายลมเด้อมาเด้อพอออกเด้อไม่ออกไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มามา
เบื้องนี้ก็สิเป็นรูปปั้น หรือว่าเป็นการแกะสลักใส่
เอามาเด้อ
หินตีนภู
เอามาเออ
ถือว่าเป็น
มาออกจากออกออกเจ้าเจ้า
ภูที่ว่าเพิ่น มีการ
ว่าเออคือจักกันเรื่องตัวเลยว่า ไม่ออก
การ แกะสลัก
ไม่ออกนะเนาะแต่กินข้าวนั่งจะต้องใจ
แล้วก็มีการก่อสร้าง
กีบข้าว
กับหินที่ว่ามีอยู่ใน
บุญเด้อลำด้วยลำด้วยสาธุ
เทิงนี้ท่านผู้ชม
ติดตามมาเลยซะท่าแม่หน่อย ไม่ออกนุ่มเนาะแต่ไม่กินข้าวนั่งจะต้องใจอะไรแม่ สอบท่านกี่สาธุอยู่ดีมีแห่เออพอใจที่ดีมีชีวิตใดที่มาเสริมทำอะไร ที่เราเดินจงมาเกิดเป็นที่เกิดใจโดยเถิดสาธุสาธุอยู่ดีมีแห่สุขดีสุขดีเด้อกันที่เท่าไหร่แม่กันที่หกเออเอาใครว่าเอาใครเด้อมกจวดสิบอ่านเด้อมันหลายคนเด้อเออถ้าไปอยากฟังขาฟัง คือจังได แม่นี่ แม่เกื้อเนาะ มาแต่ไส มาหน้าผู้ข้ามเนาะแต่ไม่กี่ท่านเป็นนอนปัจจัยร้อยบาทสาธุเด้อไปรับนี้เงินบาทได้หนึ่งเออสาธุอยู่ดีนี่ไงในสุขภาพแข็งแรงเด้ออยู่หอดพันปีเหมือนกัน เออ เออบัตรเพชรบัตรจำ ซื้อซื้อยังไงบัตรเนี่ย ไม่ออกหน้าที่เนาะแต่ไม่กี่ท่านนั่งไม่ต้องปัจจัยอะไร สิบพันปีสาธุมามาผมออกมาไปไปหนุ่มไปสาวมาแต่ไม่ถูกคนที่ทำมาเลยแม่ แม่เตี้ยน้องแม่ขอบคุณพ่อสาธุเข้าสองพันปีสาธุสาธุเด้ออยู่ดีเนี่ยของโมขอบใจสุขภาพแข็งแรงได้ไงเด้ออยู่ดีไม่แห้งที่ตามมาด้วยอีแม่ไง เป็นไหนไง สรุปแม่วันสีเนาะสาธุเด้อแม่เด้อสุขภาพสุขความเจริญสุขกายสุขใจตลอดปีตลอดไปมาผมออกเสือขาวเจ้ามาเจ้าเลยเจ้านั่น
ตอนนี้เราก็
เจ้าไหนเดี๋ยวต้องว่า
มาถึงจุดที่ว่าค่อนข้างว่าเกือบว่าสูงสุดแล้วท่านผู้ชม
ซื้อไหนมา
แล้วเราก็ส
เนี่ยพ่วงเนาะอะไร
ิ ได้กลับ
แต่
ลงไป
ที่ท่านสีผ้าดูของต่อ
และสำหรับคลิปนี้ในการพาเลาะเบิ่งเลาะชม
แยกกันมาแต่
สำหรับ
ดูรอเด้อสาธุมาก
งาน หรือว่าโตปราสาทหินวัดภูก็
มากจะลงการ เด้อเรา
สิมีอยู่ประมาณนี้ท่านผู้ชม
การไหนไม่ออกยังเด้
เดี๋ยวเราสิพาย่างลงไปละ
ไม่ออกน้อยใช่ ไม่ออกน้อยน้อย
เดี๋ยวเราไปจบคลิปกันอยู่หลุมเลย อ่าและสำหรับคลิปนี้เราก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องสำหรับพาท่านผู้ชมมาเลาะที่วัดพูจำปาสักเนาะ ถือว่าเป็นแหล่งมรดกโลกของภาคใต้ของเฮา ก็ถือว่าบ่แม่นไส้ก็สิจบคลิปกันส่ำนี้เนาะถือว่าสองคนเฮา ถือว่า เมื่อยกันหลายเติบ
ม่วนหลาย ทั้งเมื่อยแล้วก็ทั้งม่วน
เออ
ต้องมาให้ได้เด้อ
สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะก็อย่าลืมถ้าเห็นคลิปเฮาก็หาโอกาสมาให้ได้เนาะที่วัดพูจำปาสักสำหรับปีนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายแล้วมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อตักบาตรเนาะ แต่ว่าสำหรับเฮาก็สิได้เดินทาง กลับแล้วในช่วงแรกนี่ก็ แต่สำหรับตอนนี้เฮาก็สิลากันไปก่อนท่านผู้ชม พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบใจเด้อ